นะ
สิงหานุวัฒน์
ศรีหานุวัฒน์ตลิ่งชันเนี่ย
วัดเดียว
วัดเดียว ไม่ต้องพูด อยู่เฉยเดี๋ยวเล่าเอง ก็หม่อมฉัน ได้ยินเสียงเอะอะโวยวาย
แป๊บหนึ่ง พ่อขอรับเบี้ยยังชีพก่อน
อะไร ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณคุณแม่นะครับ ที่มีรางวัลน้ำใจมาให้
ครับ
มาจากกำแพงเลย
กำแพงไหน
กำแพงวัดน่ะ
ครับ มึงคุยกับเมียกูเนี่ย
นัดมุกกันอยู่จ้ะ
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะพลาด
ยังไงต่อ
ได้ยินเสียงเอะอะโวยวาย กองฉันมา เห็นเลย เห็นท่านศรีกัปตันเนี่ย
สีหานุวัฒน์
ศรีหานุวัฒน์ ขับปี้
ปั๊
ขับปั๊ม
ม
ถ้าพลาดมันก็ถึงตรงนั้นแหละ ขับปั๊ม แม่นางปลากระป๋องปุ้มปุ้ยองค์นั้น มาด้วยความเร็วอะไร
ดาราวดี
เลท่านเลละ
ดาราวดี
คุณนะ ดาราวดี
เออ
ณนางสัน
อืม
เลยเข้าไปตักเตือน
อ๋อ
นี่พน้องเอ๋ยการทำเช่นนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีรู้หรือเปล่านี่พูดจาแบบนุ่มนวลเลยนะ
อ่ะ
แต่ท่านศรีหนุวัฒน์ ก็ของฉันขอเวลานอก พี่เลี้ยงอยากให้น้ำพระเจ้าค่ะ
มานี่สิลูก
จ๋าแม่
ทำไมมันยังไม่ถึงสักทีลูก
อีกสักแป๊บหนึ่งใกล้จะถึงติ่งหัวใจของเรื่อง
ติ่งหัวใจ
ทีนี้แหละจะวกมาหาแม่
เอาเร็วๆนะลูกแม่เสียวไปหมดแล้ว
เอา แม่ใจเย็นๆแม่อย่าเพิ่งเสียวยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ถ้าถึงตอนนี้เดี๋ยวแม่เพิ่มให้อีกเป็น4
400,000
เออ 400,000 มึงเล่นไปเลยนาย ไม่น่านัดมุกกับกู
400,000
เออ
ขอบคุณมากแม่ ได้2 ทีด้วยได้400,000ด้วยกูนี่เจ๋วอะ
แล้วไงต่อ
หลังจากนั้นกระหม่อมฉันก็ไปเอาอีก4 ทีเฮ้ย ไม่ใช่หลังจากนั้นมา ท่านศรีนุวัฒน์เกิดความไม่พอใจเพราะว่าท่านนักขันบอกว่านี่พน้องเอ๋ยการทำแบบนี้ไม่รู้ผิดหรือเปล่าถ้าทำแบบนี้นะเธอดิกทางพี่ไปดีกว่าศรีนุวัฒน์ไม่พอใจนี่ทำทาง เฮ้ย อย่าทำอย่างนี้ แต่ก่อนหน้านั้นน่ะมันร้องเพลงด้วยนะ
ร้องว่า
ตอนที่เขาเจอแม่นางเลลาวดีปากกระบอกปุ้มปุ้ยนะ
ดาราวดี
อ่า
เขาร้องเพลงด้วย
ร้องว่า
เพียง อีมังปดน้องเย็นตลอดไปถึงลำไส้แต่เขาไม่ชอบเพราะเขาชอบอยากเป็นคนดีของเธอให้ได้ เขาชอบกุ้งสุธิราช
อ๋อ
มันเป็นอย่างนั้น
แล้วไงต่อ
แล้วทีนี้อะไร นี่ฉันเล่าในเรื่องฉันไม่ได้เอาใจแก ถ้าคิดว่าพูดเอาใจแกก็เอามาคนละ200เกิดความไม่พอใจ
เออ
ตบตีกันมาตีกันมาเสร็จตับเรียบร้อยแล้วนี่นี่โน่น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  องค์หญิงตุตะ
ซิโรชินี ซิโรชินี
ซิโรชินี ทรงพระมาเห็น
พี่นายพี่นาย
จ๋าแม่
รับรางวัล
มาให้ตรงนี้เลย จะได้เล่าไปด้วย แล้วก็เอารางวัลไปด้วยแม่ควักแล้วเดินมาฉันจะนั่งรอตรงนี้ฉันจะเข้าข้างฝั่งแกถ้าแกให้เยอะอ่ะโอเค
ไอ้เหี้ยนี่
มึงไม่เห็นแก่เงินเลยนายนะ
มีรับใต้โต๊ะด้วยนะ
เอาไปก่อนช่วงนี้
เว ไม่ได้
โควิดกำลังเดือดร้อนรายการงดหลายอย่างแล้ว ซิโรชินีมาเห็นองค์หญิงซิโรชินีมาเห็นเกิดความไม่พอใจบอกเฮ้ย มึง
ไปดูดิ
กองฉันขอให้เวลานอก พอดีพี่ยังหิวน้ำ
นาย
อ่า
วะ
บอกแม่ด้วยนะกูเจ็บคอแล้ว
จะถึงแล้วเนี่ย
จะถึงแล้ว
อีกนิดเดียว
ถ้าครั้งนี้แม่ถูก
มันถึงชื่อแม่ยังไงเมื่อกี้มันถึงชื่อแม่แล้วนะ
ถึงแล้วอะดิ
หลังจากนี้แหละแม่ไปดู
เว้ยทำไม
แกจะถูกแบบเต็มๆเดี๋ยวเจ้ากระโดดเตะเมียนู้นเลยดูสิ
อย่าลืมนะลูกเดี๋ยวจะนี้ เดี๋ยวแม่ให้เพิ่มเป็น6
หกเลยหกทีเลย
เออกูให้มึง6 ทีเลยกูไหวแล้ว แล้วแต่มึงจะเล่น
หกที
ไหวแล้วลูกเลยมาแล้วไหม
ฉันขอไป วันละ2 ทีก่อนได้ไหม
ไม่ได้6 ทีทีเดียวเลยแม่ไหว
6 ทีนะแม่นั่งลงเลย
เออ
เดี๋ยวจัดให้เต็มที่แม่นั่งรอตรงนี้เนี่ย
อย่าลืมนะลูกนะ
ไม่ลืมนั่งอยู่ตรงนั้นแหละ
โอ้
หายเอาออกซิเจนเต็มร้อยแล้ว
แล้วยังไงต่อยนาย
หลังจากนั้นแล้ว พระองค์หญิงมาเห็นเกิดความไม่พอใจขวามีดขวาไม้ไล่ฟันมาแต่นี่เลยคนนี้เลยคนนี้
นันทยา
อ้าวรู้ชื่อนั่นแหละนันทยา นันทยาเกิดความไม่พอใจมาห้ามไว้จะฆ่าลูกคิดทำไมลูกคิดทำอะไรผิดนี่มันเกินไปหรือเปล่า แต่เกิดความแบบพูดแบบถากถางไงทางนี้เลย พูดก่อนเลย มึงจะทำไมกูฮะอีแก่ อีคำว่าอีแก่นี่มันแรงนะ
แทงเลยนะ
ถ้าเอาตามสาธุชนประชาชนคนทั่วไป
อะไรแก่
มันไม่ควรจะพูดกันนะ
เออ
ไปว่าเขาอีแก่ทั้งนี้ก็เกิดความไม่พอใจ
เออ
ก็ด่าไปเลยเอาแล้วทำไมล่ะให้อีอ้วน เท่านั้นแหละตีกันมาทำคุณลุนช่องเอ้ยเนี่ยแหละ
เหรอ
เรื่องทั้งหมดก็เป็นอย่างนี้